ครับบินทุกยอดคลื่น รักทุกดอกครับเก็บทุกเม็ด
นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับ หัวจิ๊กกันนะฮะเราเล่นเหยื่อสดเลย ขึ้นมาก่อนเลยโอ้โหข้างตะเภา ดูเบลอเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ กุเลาครับ
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
กุเลาครับโดนสามทางไปเต็มๆโดนสามทางไปเต็มๆครับ
เอาหัวมันขึ้นครับ โอ้อย่ายกสูงอย่ายกสูงนะโจ
อือ
โจอย่ายกนะโจนะโจค่อยๆดึงมานะ
ครับ
อ๋อให้มันวิ่งมาทางนี้ โอ้
เรื่องครับสุมา
ได้ไหม
ผมก็ลงใครก็ได้ก็โตโตโต
ก็สวัสดีครับลืมสวัสดีเลยนะฮะลืมสวัสดีเลย ตอนนี้เราอยู่กัน กลางทะเลอีกแล้วนะครับ ก็เปิดด้วยกุเรานะกุเราสวยๆไส้สวยๆ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อมาลุยกันต่อ เรามาสว่างกันที่กลางทะเลเลยวันนี้ เราก็จะมาเล่น ตัวนี้นะฮะไมโครจิ๊ก20 กรัมนะตัวนี้ ของน้าเบียร์นะครับของน้าเบียร์
กามาไปข้างหนึ่งอีกละ
กัดที่กัด
สเต็ปเคาะครับสเต็ปเคาะ
นั่นแหละ
สเต็ปเคาะครับสเต็ปเคาะ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ
สองคันมาเร็ว โอ้โหนี่
โอ้โห โอ้โหออก
โหนี่โจนี่ดักหัวเรือเลยเหรอเนี่ย
มันกินกาบซ้ายเห็นไหมจัน
พอจับท้ายถึงก่อน
โอ้โห
โอ้โห
ขันอ่อนด้วย
ยื่นดูดิออกข้างๆหูยื่นด้วย
นี่ครับไมโครจิ๊กนะเบียร์นะครับ20 กรัมนะฮะ ตีแคสออกไปครับ คันเวท52นะครับ
ปิ้ง
ซีแนก
บางทีมันต้องไปปิ้ง
ลอกเลียวกะนะครับ1016ครับ ดูนะครับ
ไม่ใช้ได้เลยเนี่ย
นี่ครับ เอาละครับกุเลานะครับ กุเลาไซส์
โอ้นี่สลิงก็กินเหรอเนี่ยโอ้โหดูสิ
นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับ
ใสสวย
นะพี่ขออีกรอบ
น้ำหนักดีไหมครับ
พอได้นะครับ คุณเราแล้ว
อุ้ยยิน
ต่อให้พวกพี่ๆไง
ได้ไม่เป็นไร
มาแกทำเงี้ย
ปื๊ดเลยฮะ
ปั๊บ
นะพอทักว่าจะเปลี่ยนเหยื่อกินเลย กูไม่ได้กินเหยื่อตัวนี้
นี่เหยื่อใหญ่เลยนะเนี่ย100 กรัมสโลเนี่ย
โอ้
ใหญ่ๆปลาใหญ่
โอ้ 100 กรัมเนี่ย
อ๋อ100 กรัมเลยนะครับตัวนี้ สโล100 กรัมนะครับมาดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
โศกใหญ่โศกใหญ่
ต้องเปลี่ยนวิธีป่ะ
ยังไม่ขึ้นเลยนะครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
นี่มันช้าเนี่ยผมอัดถนอมปาก
ถนอมถนอมมาก ไม่ออกเลยออกไหม
ออก
โอ้มาแล้วครับเราใหญ่คุณเรา
เล็กๆไม่
นี่ครับโอ้โหชอบเหยื่อใหญ่ครับชอบเหยื่อใหญ่
นานๆทีจัด
เดี๋ยวเกี่ยวหัวเลย
โอ้โห
โอ้ย กินหัว
ไหนชูหน่อยดิครับชูหน่อยชูปลานิดนึงชูปลานิดนึงนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
พี่โจ
นี่เราใหญ่ครับเราใหญ่
สายัน
เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ
ว่าค่อยกินข้าวอร่อยหน่อย
มาละ ไม่งั้นจะตึงที่ผายเลยนะพี่หนึ่ง
อุ้ย
โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย
เกี่ยวหัวเลยอะ
เย็นตรงเมื่อกี้ที่มันกัดของพี่อ่ะ
นี่กินเต็บไหนครับเนี่ย
สเต็ปจิ๊กนะ
อ๋อเต็บจิ๊กนะ
สเต็ปโมโหไม่ทรงไม่โศกแล้ว
เฮียหลุดนี่กูร้องแล้วเนี่ย
โอ้ต้องให้เกี่ยวหัวไอ้ที่สลุดนี่แย่นะเย็น
นานๆได้ทีฟรีเบรกคลายเบรกหน่อยคลายเบรก
เปิด
เล่นสัก2 ชั่วโมง
อาโจผมขอเอาขึ้นก่อนนะ
โอ้โห
ยังไงล่ะ
โอ้โห
ไหนชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยเดี๋ยว
ปลดล็อกเหรอพี่หนึ่ง
หมดล็อกแล้วหมดล็อกแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับขอได้มาแล้วนะครับนี่หลังจากหลุดจานหนึ่งเรามาอีกแล้วครับไซส์โอ้โห
โอเค
ตัดนั้นนะ
นี่นะครับ สายมันเลยไซส์นี้นะครับสุดยอด
โอเคโอเคครับ
รอเอ็นซีเลย
นี่ครับสายแดงครับ
โอเค
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเก๋าเก๋าเก๋า
โอเค thank you
เก๋าเรามาแล้วครับ ไซส์นี้ทอดได้ทอดได้ มาดูซิว่าตัวนี้เป็นอะไร มีน้ำหนักหนักหน่วงใช้ได้ ผมอยากได้ปลาเก๋าแต่มันไม่ใช่ปลาเก๋า
พันสายแล้ววะ
อ่า
น่าจะสาย
อ๋อโดนอีกแล้วโดนยินอีกแล้วโอ้โห
ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ
โอ้โหอันนี้อร่อยนะ
อ่า
เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่า
กินจิ๊กเนี่ย
ไม่ใช่กินเหยื่อสด
กินจิ๊ก
นะ
กินจิ๊ก
กินจิ๊ก
จิ๊กยิ่นเหรอ
จิ๊กผม หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ของน้าโจ
โดนครับ ย้ายกองมา ย้ายหมายมาปุ๊บลงปุ๊บโดนเลย ดูที่ปลาอะไร
เยี่ยวแบบนะ
<coughs> มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว มันตามกลิ่นเยี่ยวมาแน่โอ้โห เฮ้ยกะลีซีครับ
เยี่ยวไม่ออกเลย อะไรอ่ะ ที่
กะลีซี
วัน ปลาอะไรก็
นี่
ตีใหญ่
โอ้ย
โอ้ยยกแล้ว
ดูครับ
ลงไปเองเลย
โอ้
ดูไซส์นะครับ
เป้ากองน้อยตัวนี้แม่นี่ตัวโผล่
กะลีซี นี่โลอ่ะ
เข้าเต็มปากเลยนะฮะ เต็มปากเลย gripper ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย โอ้โหนี่ครับ เต็มปากเต็มคำ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายหน้านะครับเป็นชุดสายหน้า ชุดสายหน้าที่ผมใช้นะครับ สายสลิงนะฮะมีสายสลิง
คนจัดจ้า
ครับตัวนี้จะเป็นช็อค นะฮะแล้วก็
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวจบรอยนี้ก็ไปเลย
สายเมนนะครับ ก็ ลอกเล็กๆพอครับ BJ 100
เอามาอีก
HH
เอาอีกแก๊งเนี้ยอีกเนี่ย
มาลุยกันต่อครับ เรามาดูลีลาการ ขับเรือนะของไต ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไต่แฟงครับผม
ไตแฟงครับไตแฟงบางเทียนนะไอ้บางขุนเทียนนะครับ สู้กับคลื่น ระดับ จุกครับ นี่ เหมือนขี่ม้าอยู่กลางทะเลนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวดูนะ ว่าขนาดไหน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยดูจากภาพมันไม่ได้ความรู้สึกนะครับเพราะว่ามันไม่จุกครับแต่คนนั่งเนี่ยจุกมาก ดูน้ำเนี่ยจะเต็มขนาดนี้นะครับ บินยอดคลื่นทุกยอดนะครับ ตัดน้ำกระจายกันไป ดูนะครับ สนใจอยากจะขี่ม้ากลางทะเลกับไต่แฟงก็มากันได้นะครับบางขุนเทียน ให้มันดูกันไป ใครคิดว่าการมาตกปลากลางทะเลครั้งนี้ เหมือนได้มาขี่ม้า ดูน้ำกระจายครับดูน้ำกระจาย สายคนอื่นนี่มากลางอ่าวนี่กดน้ำมันไป90 ลิตรใส่แฟรงค์นี่กดไป200ครับ200 ลิตร เอาลงค่าเรือเติมน้ำมันเรียบครับเหลือตังค์กลับบ้านให้เมีย300โอ้โห นี่นะดูเดือดขนาดไหน นี่ ขับเรือสปีดโบ๊ทมันต้องแบบนี้ เราไม่ย่องครับไม่ย่อง ยับอย่างเดียวเลย
ข้างหลังนอนเลย
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะข้างหลังเป็นไงบ้างครับ
ก็สุดยอดเลยครับ
วันนี้เรามาตกปลาแต่เรามาขี่ม้าครับเนี่ย
ได้
สายก็โดนครับ อย่าพันกันนะอย่ามานี่นะอย่ามานี่นะ ต่อท้องเรืออยู่ สองตัว นี่ครับของเราครับ โลใหญ่มาอีกแล้วครับ ท้ายเรือ โอ้โห
ใหญ่ไหม
นึกว่าช่อนทะเล นึกว่าช่อนทะเล ไหนสายตาสายโชว์หน่อยฝีมือไต่ ตกมันสองมือตกมันสองมือเลย คนบ้าตกปลา นี่แคทไมโคร จิ๊ก20 กรัมเลยนะครับ ตีปูนทิ้งไป พักไว้ อันนี้จิ๊กก็ลงตรงนี้เลย ลงข้างเรือ ทำอย่างกับตัวเองเป็นเทพเจ้า บ้าไปแล้วครับตกมันสองคันพร้อมกันเลย จิ๊กมันพร้อมกันเลย
โอ้โหแม่
โอ้โห
ยังไม่แดกแล้วเนี่ย
มีฉูข้าง
แม่
สเต็ปโศก สเต็ปโศกนะครับเคาะโอ้โหวิ่ง
นี่พี่โจใช้เหยื่ออะไร
40 กรัมครับ
อ๋อ40 กรัมใช่ไหม ไม่เหยื่อสด
40 เหยื่อสดมันลงไปแล้วมันลองแล้วไม่มีปลาเล็ก ไม่มีปลาเล็กเท่าไหร่มีต่อติด มาแล้วครับ
คู่นะครับ
2 ตัวเลยครับ ตัวนะฮะ
เราคู่เลยเหรอ
มาเดี๋ยวผมทำให้
กัด ยังไงก็ไม่หลุดครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับทั้ง3ทางทั้ง
ใจแม่งกล้านะแม่งกินขาไม่กินเลย
นี่ครับ โอ้โหเราเนี่ยมันฟิวนะฮะ ฟิวจริงๆ โอเค
เขาเอาเรื่อง
อ๋ออันนี้มีน้ำหนัก
เราไม่ได้มาแบบเล่นๆนะ
เรามีปลาเค็มแล้วไงครับมีปลาเค็มแล้วหาปลาเราต้องหาปลาทอดปลาต้ม
ไหนพี่ป๊อปผมขอเยี่ยมบูเวฟได้ไหม เดี๋ยวหาให้
โอ้โห
โอ้โหไอ้เก๋าใหญ่
เก๋าคู่ครับเก๋าคู่
เก๋าเจ้ง
ครับก็วันนี้นะฮะ ก็จบทริปของวันนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย นะฮะกำลังกลับเข้าฝั่งนะครับวันนี้ก็เป็น ปากทางป่าชายเลนนะฮะบางขุนเทียนนะครับ ก็
ฝากคัน
ต้อง อะไรนะ ต้องขอบคุณไต๋แฟรงค์นะฮะไต๋แฟรงค์วันนี้มาพามาขี่ม้า ตกปลากุเลา
ขี่ม้าส่งเมือง ผมชอบท่าหมาครับ
<laughs> ขี่ม้าส่งตกปลากุเลากันนะฮะวันนี้ก็ได้มา10 กว่าตัวเดี๋ยวไปชมกันอีกทีว่าในถังเรามีปลาอะไรกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะสายกุเลานะฮะสายกุเลา หรือชอบ ตกปลาทะเลนะครับก็ไต๋แฟรงค์ได้ครับใกล้ๆนะฮะ บางขุนเทียนเองครับ ใครอยากขี่ม้าตกปลาอย่างผมก็เชิญนะครับ แล้วจะรู้ว่าตูดระบมเป็นยังไง
พี่โจ
สำหรับที่คนที่สนใจนะครับไต๋แฟรงค์เบอร์อะไรครับ
091ครับผม
091ครับ
708ครับ
ครับ
3177ครับผม
ครับไงยังไงเดี๋ยวผมลงไว้ให้อีกทีแล้วกันนะฮะ พิมพ์เป็นซับไตเติลให้อีกทีชัดๆนะครับ
ผลงานตอนจบอีกทีนะพี่โจ
นะฮะเดี๋ยวมาตามชม ในรังนะฮะในรังว่าเรามีอะไรกันบ้างอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สนุก
ไอ้
เราจะมาดูกัน เดี๋ยว
ผมก็ไม่รู้
เราจะมาดูกันนะครับว่า
อะไรอ่ะ
ในตู้เรามีอะไรบ้างวันนี้นะฮะ
แทนที่เขาก็รู้จักพี่ชิวนะแทนที่
นี่ครับ
ไม่มองทั้งลำ
นี่ครับ
ไม่มองผมทั้งลำเลย
แล้ว
มีทั้งปลาจานเรามีปลาเค็มนะปลาเค็ม
ชิวอยู่ แล้ว คนก็ไม่ทักไม่อะไร
มีปลาทอดนะฮะแล้วก็มีปลาต้มด้วย
พี่หมวก
ครับพี่
งงไหมโยนนะโยนนะ
อันนี้เต็มกระติกนะครับเต็มกระติกครับเต็มกระติก
เดี๋ยววางไว้ก่อนพี่วางไว้ก่อน